บ่ดอกสิแทงบ่บอส
เอากองเจ้าคือตัง กองเจ้าคือตังมันนี่นะ
สิแทงบ่บอสบ่กินนี่บ่บอสเพิ่นจะแทงเจ้าบ่
เป่ายาวันนี้จะบ่เมาปะ
ว่าข้อยสิหลีกทางให้เจ้านั่ง
ขอในเงินนะ5,000 ข้อยสิไปซื้อยาเผ็ดมา ข้อยสิสูบยาเผ็ดอีกเลยนะ
คนบ่ได้เป็นหยังเนาะสิแท้
ไอ้
รู้จักเพิ่น
ขอในเงินนะ5,000
รู้จักอ้อยเอาเนาะ
รู้จักแล้วสิว่าขอได้หมกบ่ให้แล้วเด้
อืม
อ้าวค่อยคอเอามารีพี่ปอบไม่ได้อยู่ในโตคนนี้แม่นดอกปอบให้คอนะคอยโตไปไปคอ
มาข้อยสิหลีกทางให้นั่งเลยจ้ะ
เจ้าบ่ซื้อ บ่มีดอก บ่เราถีบคอยอยู่นำประเพิง จากเราจะเอาไปใช้แล้ว เอาแผดหยาดแหละ
บ่ได้รถถีบเจ้าไผเอาไปนะ
ประเพิงเลยเราอยากยืมไป
เรามายืมอยู่พี่บ่
บ่คอยหาเราเฮ้ยเราอยากถือเลยเราสิไปรำโทรศัพท์แล้วก็สิ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
กันยังสปอบเลยจับเดาก้นเลย ต้องห่วง มีแต่คอยอยากใส่แคบค่ำแควค่ำมันนี่คอยอยากใส่นี่นี่ นี่อะไรนี่
ใช่แค่ค
ให้พ่อแพทย์นำมาคุยนะ
แล้วคอยไม่ได้อยากใส่อีกแควปลอมๆนี่นะ
พ่อแพทย์แล้วอ้อยเป็นนะให้พ่อแพทย์มาอ้อยเดี๋ยวนี้ไอ้บอส
คอยไม่ได้อยากเจาะอีกคือมีนานะเอ้ยแควเงินนะเขาเจาะ
พ่อแพทย์มาอ้อยพ่อแพทย์
ำอ้อยเพียงเราบ่ได้ให้
คอยอยากใส่แควคำอีกแบบนี้นะ
บ่อ้อยก็ได้
นี่ในมอง
บ่ได้อาบน้ำบ่ตกลงวานนะ
เห็นปะ พี่โตไปกลางคืนตาไปเห็นนะ
ไปใส่ส่งตัวเก่าเสื้อตัวเก่า
นี่แล้วเลย นี่แล้วมันลุกกันนี่
บ่ได้อาบน้ำบ่
ชายาได้มันไม่ได้ลุกได้เลยนี่นะนี่มันลุกดีๆกันนะนี่ ต่อไปตาไปเห็นจะเห็น แล้วคอยไม่ได้อยากเป็นคอยนะ
บ่อยากเป็นหยังล่ะ
นี่เป็นปอบ ก็ให้คอยเป็นปอบอย่างนี้คอยไม่ได้อยากเป็นปอบ
วันนี้นี่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ไปขโมยกล้วยมาได้ใช้อันไหน
กลัวอยู่วัด
วัดมหาแมนบ่
ยาแก้วเอาให้
โอ
กั้บฮาแมนแล้วลุงวีนำเอาให้คอยกิน ลุงวีให้คอยกินข้าวจี้มาเช้านี้ลืมบอกไอ้เถิดข้าวจี้ใส่นม <laughs> จะอย่าเฮ็ดจะคอยกลักกลักมา <laughs> อย่ากินบักกล้วยดำ กล้วยหอมก็มีนะกล้วยน้อยนะกล้วยดำนะกล้วยเจียนะกินบ่
บ่กินดอกก็กินข้าวมาแล้ว
งานนี่ คอยเอา หมาเมื่อหรอกกับแพ้
เอาเมื่อแล้วนะ มานะพี่ปอบอย่าเข้าอย่าให้พี่ปอบเข้าด้า ด้าอย่าให้พี่ปอบเข้ามาด้า
มันบุเข้าเนาะมันไปอยู่น้ำไข่ เจ้าบอกว่าพี่ปอบเข้า
เอ้าพอเห็นพี่ปอบเข้าเขาตีปอบเออชอยัง
ถ้าเพิ่นเทอีกหรือว่านั่นนะ
ฮ่าฮ่า
คอยสิไปโบสถ์เดี๋ยวนี้นะคอยสิไปโบสถ์บ้านนกพุงอีกเถื่อแล้วคอยสิไปปัวโตคนนี้
เออ ไปปัวเจ้าเป็นหยังล่ะจังปัว
คอยนะ
อืม
อ้าวคอยเป็นลูกพี่ปลาคอยต้องไปปัวอีกครั้งอยู่โบสถ์
คันหู้ตัวว่าตัวเองสติบ่ดีอยู่แล้วนะอย่าไปใกล้ยาเด้อบาดนี้
บ่
เจ้าที่ปัวให้หยังซะ
ทักทายสบายดี
มาสบายดีกันอีก
สบายดีสบาย
หู้ตัวอยู่ก็กินยาตามเวลากินอยู่บ่ล่ะยาแต่ละ
เทื่อหนึงพี่น้องครับสบายมาเพิ่มเทื่อพี่น้อง
ก็เห็ดใส่ระยาน
สีงามแท้เนี่ย
อันนี้แหละเชื่อสมิงนะ
เสียสมิง
เจ้าอย่า
สิตกเลยนี่
นะ
เว้าซ้ำในหนังบัดนี้ฮะ
คุณอิทิอยู่ปะนี่แหละทำไมทับตายนะเจ้าอย่าอะไร
ล้มบ่แพ้ล้มนะมั้ย อันบ่ลักมวนไปยังอะน่ะ
ไปใส่เลย ฮะแต่เนี่ยแตกเห็นมาลายมัน
ล้ม
พออีดาวมันก็ไม่ทับใต้อะไรกับพออีจักรจันทร์นะ
หายเบิดละบอนว่าสาวใบหน่อไม้นะ เบิดละบ่
คุณหนึ่งกับคุณพิศาจได้ใส่อยู่ใส่ มันไม่ได้อยู่นี่แล้วอ่ะ
ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ ใช้หายจะตรงเบิดยังอยู่หน่อไม้
นั่นพอแปดก็ตายเลยมา
เรานอนฝันเอาเลขได้อฮะ
คอยบ่บอก จะพันโลด ห้ามบอก ผู้อยู่ถึงผู้พระเลยนะ เนาะเรา
หาเลขอยู่เทิงพุ
พันบ่เมื่อคืนนี่เจ้าพันอยู่เบอร์ไปเมื่อคืน
อันได้พาเลขคอยจะไปซ่องมึงดู โพนอยู่โพ
เจ้าบ่ได้ฝันบ่
บ่
บอกเลขอ้ายดีกว่า ขอโต ตรงๆบ่เอาฮอด6ตัวดอกเอา3ตัวพอ
คือ คอยจะกินแกงมาใหม่เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้สิไว้แกงบ่หน่อไม้นี่
โดย
พี่น้องสิไว้แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
จับมานั่นเป็นของเขานะ
หัวหยัง
คอยหัวควันเจ้าแหละ
หัวอ้ายหยัง
เป็นบ้าพากันเป็นบ้า
ผู้ใดที่เป็นบ้า
แม่นความเจ้า
แม่นความชาวบ้านกับจ้างนี่เป็นบ้ากว่าลาวนะมะนี่
เราถือกล้องไล่เราอยู่
ก็ค่อยคอเงินอะไรบ่มีนะ
บ่มีแล้วผู้ใดสิมีเงินอยู่ฮะ
จุ้มอ้ายนะอยากเอาให้อยู่ดอกแต่ว่าเจ้าเอาให้เท่าใดล่ะจุ้มอ้ายมาจนบ่ได้ถ่ายมีแต่เลออยากตีใช่อ้ายเนาะ
ย่านบ่
แต่อ้ายระยะบ่ได้ให้เลยบัดนี้
แม่นเอาเงินไปซื้อหยังเอาเงินน่ะ
คอยน่ะ
บักเพชรก็คือบ่ได้ซื้อไปนัวก็คือบ่ได้ซื้อ
เราจะไปซื้อแต่ยาสูบมันแหล้วเราว่า
ยาหยังล่ะยาสูบ
เต็งขากล้องในด้านนี้
พอต้องแผลซื้อมาเป็นจุกแล้ว
ยายังบ่ทันสุก
เต็งด้านนี้มันสิเอ้ยม
บ่
บ่ซื้อให้บัดยาสูบก็บ่ให้
เงินก็บ่ให้
บ่ให้ก็บ่ซื้อ
เงินก็บ่ให้
บ่ให้ก็บ่เอา
โต
ข่อยมันใช้อิว
ถ้าอยากได้เงินต้องทำตัวดีๆแต่ละมื้อ แม่นสิเฮ็ดแนวนี้
นอบน้อมถ่อมตนบ่
บ่คอยสิออกไปหาจันเลยจังได๋นี่ กาแฟก็อยู่น้ำจะเลยนะซื้อเนี้ยกาแฟนะ กาแฟ M2 ฟัด
เอาเลย M2 ฟัด ว่าเป็ดตาข่อยบ่เคย
ดูแลทั้งหัวใจ
กินแท้
เริ่มมองไป
ข่อยบ่ได้เคยกินได้อันกาแฟที่เจ้าเอา
ไปเริ่มห้องเพลงสุรพังอยู่
บ่
บ่ว่าดอก
ห้องเพลงจังไดมีแต่ข่อยหันแล้วให้เราห้องให้ฟัง
คอยเจ็บหัว
ขึ้นก่อน
บ่นะเขาเจ็บหัวอยู่เดี๋ยวนี้
คันว่าข่อยห้องเพลงใดนี่เราเป็นเบิดยังแต่หมอลำและเราห้องบ่เป็น
เออขึ้นให้เรา
อยู่ข้างใน
แจ๊ดแจ๊ด
มองดูดวงดาวพาใจฉันอ่อนไหว คิดถึงแต่เธอคนที่อยู่แสนไกล
เจ้าหันบ้าหัวขวัญเหรอ
อาจคงเป็นเพราะ
เริ่มเมนของเราแล้ว
ไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ฉันจึงต้องทน เหงาใจไปเพราะใคร
แต่เราน่ะบ่ซ้ำแต่เฮาซ้ำ
ความบ้านะ
พอแพทย์ใส่ให้แน่
แล้วเฮ็ดตะลีเอาไปทีแล้ว
ใจเธอเอง
ขวดให้แน่
จะเราให้แล้วบ่วะ
โปรดฟังฉัน
ใช่ฮอดพอแพทย์ไปนึ่ง
บ้าง
ความเราเป็นนะ
แล้วอย่า
เราเห็นแล่นบ่เห็นน่ะ
ทิ้งฉันไปไหน
แล่นแหละ
แม่นความเราแล้วเราเห็นหน้าไผลูกน้องกูมาแล้วเราว่าแต่เทื่อนะ
เพราะหัวใจของฉัน
นั่งท่าเราเลยนะ
นั้นมีไว้
แล้วคอยเห็นแล้วแม่นรถใหญ่มาจอดเจอลูกน้องมาอีกแล้วหอเรานะ
เพื่อเธอเพื่อเธอคนนี้คือฉัน
เนาะ
เออว่ะ
คนเดียว แล้วช่วยโปรดรับรู้ไว้ว่าฉัน มีเธออยู่ข้างๆเสมอ จะเก็บเอาความรักที่ตัวเธอมอบให้ฉัน จะถนอมดูแลหัวใจเธออย่างดีไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน อยู่กับใครไม่คงเกี่ยว และสัญญากับฉันว่า
เมื่อยบ่เอ้ยไปเมื่อยบ่แบบว่า
น่ะยาแม่ยาแม่
อ้ายสิถามเมื่อยบ่ แบบ
บ่ได้เมื่อย
ว่าซุมอ้ายเข้ามาเลยเฮ็ดตะลีเว้าบ่ล่มบ่แล่มหั้นนะ
เอาพ่อแพทย์เต็มอีกแล้วพ่อแพทย์
เต็มแล้ว
เต็มอีกแล้ว
แล่น
<laughs> อ้าวเต็มอีกแล้ว
พอแพทย์ต้องแล่นบ่มามามาจะเอาใส่ให้ โอ้ย
เด้อนางเด้อ จำได้บ่ตอน
ได้สามห่อ
หนึ่งเวลาสับสอนด้วยนาทีไหมหากเธอไม่เหลืออะไรขอคุยนำจากสองสามคำ ยัง
บ่ แต่ว่าเราก็เมื่อยคือกันเนาะแบบว่าเฮามาแล้วต้องจำเป็นต้องเฮ็ด อันนั้นยอกๆ
เห็นป่ะ เห็นป่ะเพลงยังไงผัวเก่าคนนี้นานทุกวันยังคิดหอดเจ้า ยัง คือเก่าว่าท่านมีภาย <laughs> เมาจนปิวขาดเลยวันที่เธอแต่ <laughs> ไปเบิ่งสะท้อนด้วยน่ะเมาจนปิวขาดเลย <laughs> ไปแล้วพอแปดเกียรติแล้วนะ
เมาจนคิ้วขาด
เมาจนปิวขาดเลยอีอ้อยอีกแหละไปอยู่เอาเงินพวกเก่านะเห็นบอกก็บอกพวกเก่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเอ้ยอีอ้อยเลย จะยาได้
ได้สามถุงแล้วพี่น้องของไม้นะ
คุยบ่บอสคุยนะ บ่บอส
เอาไอ้หัวโลนใส่อีกเจ้านี่ พอมัดได้นี่นะมันมัดได้อยู่แล้ว
โดย ยังได้อีกบ่ถุงหนึ่งได้ยังได้อยู่พี่น้อง
ยังได้
ซ้ำสิกินแล้วบัดนี้หาได้ทำไมถุงเลย
ลูกน้องมือขวาได้ดิเดี๋ยวได้
ฮะ
คนนี้มือขวา
เออ สบาย
เนี่ย
หันหน้ามาทางนี้นะครับ
บ่
บ่ให้ว่าอย่างไร
เด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง อายอยู่ทึงน้องอยู่ตาราง เป็นกะลูกเป็นกะลูกเป็นกะลาง ตอนเฮาเด้อตอนเฮาเด้อเดียงดัง
มาเบิ่งดูแม่นเจียวอันนี้นะ
ยอด หอดยามลมมันพัง
สบาย
มันทาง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 
เดี๋ยวมา
ยัง
เบิ่งดูมันหยังนี่นี่นี่แมงน้อยๆนี่
ไม่น้อย
หันหน้าดูมันสิเข้าใต้ไปครบแล้วนี่
เขาชิยานยังแมงน้อยๆนะ
แมงอีเข็บด้วยนี่
ก็ไม่ได้ย่านแมงขี้เข็บเข้าหูไม่ยาคอยนะขี้เข็บนะ
เบิ่งกระเป๋าเงินนะ
บ่
ในถุงน่ะมีเท่าใดเบิ่ง
ตอนไม่ยาคอยตายนะเขาใส่ถุงเขาใส่ถุงเขาใส่ถุงแล้วก็เขาก็มัดหัวมัดหางเขาไปทิ้ง ตอนนางเทืองตายนะ
ป่าได้เอามาได้ใช้นี่
ใส่
นี่
บ่มี
ปลากดได้นี่
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
ปลากดนี่เอา
อ้าวธงคอยไปเลยเจ้าหลักธงคอยยังธงหนึ่ง ห้าแม่ธงให้ก่อนนะห้าแม่น่ะเห็นบอกปรากฏนี่แหละคอยขึ้นไปเอาไม้ธงเนี่ยจะลัก
เฮียบอสนี่เป็นยังไงกิน
เฮียบดญาติ
จากหมู่นะ
กระทาง เราไปทางนั้น
ฮะ
เฮียบดญาติกระทางหน่อไม้ไปทางนั้นวะ
ก็เห็นทั้งข้างวัดทุกคนน่ะเด้ข้อยก็เห็นทั้งข้างทั้งนั้นก็เห็นทั้งข้าง
ขอได้เงินนะไอ้คุย
ข่อยเห็นฮอดบาบด
ไปเป็นไอ้คุยนะขอได้เงินนะ
แน่
ด่าบ่บอสเป็นเด็กแทงบ่บอสด่าบ่บอส
<laughs> บาบด
นี่เห็นแล้ว
มีแต่ให้โบกเลข
ปรากฏ
จึงจะได้เงิน
ปรากฏเอาไปให้ทงทำไม
เป็นอะไร
ปรากฏ ปลากัน ปลานิน
ถามมาเลยได้
ปลาบู
อ้ายสิคอยเว้านะเป็นอะไรเงินกองใครบอกสบายดีคือบ่สบายดีมันมีจุดประสงค์อะไร
อย่างอันนี้
โอ้โห
อย่าง
ขมให้ก็ยื้อ
บอกเขากินได้ ผู้ซองเอ้ยเนาะไอ้น้องนะไปเห็นยังนะความลับยังนะ ไปได้ไหมไปหาเขานะ
ให้ไปหาหน่อไม้มาเลยครับ
ไอ้เทิดกับเอาเปลี่ยน
เจ้าเราเฮ็ดธงไว้ ตัวไว้เฮ็ดธงตอนนั้นได้ถิ่มบ่ได้บ่
เอาให้มีหน้ามากินหมดเลย
ให้สามีนะ โอ้
ไอ้เทิดเอาให้มีหน้า น่ะมีนาเห็ดหน่อไม้ทงเป็นเลยเห็น แค่บอมีนาเห็ดหน่อไม้ทงเป็นนะเก่ง
ให้เจ้าดูเก็บขวดมานี่ให้ขับ ให้ใส่ขวด
สังทองเห็ดแบบนั้นเลยเมียสังทองเห็ดนะ
อัดไว้บ่ให้อากาศเข้าได้
ไอ้เทิด สุยาสลับโตกันลายสู
มื้อนั้นน่ะเอาลาบเป็ดไปให้อันน้องบ่
แม่น
เจ้าเห็นได้ยัง
ก็ไปให้เดือนยันนี้เดือนไม่ได้กิน
โอ้ อย่าล้างแม่หน่อไม้หรือแนวมันล้างแล้วต้มหมดแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
ได้บอกอ้ายนั่นจูไผนะฮะ
บ่แล้วละมาคอยสิเอาไปหนึ่งแบบนี้เลยนี่หนึ่งแบบกินเลย หนึ่งหน่อไม้บ่ได้หมกหน่อไม้เด้อสิบอกให้ มื้ออื่นคอยสิให้เธอไปหามาหมกอีก หน่อไม้หมก
มื้อที่ให้บ่เทิดไปหาหน่อไม้มามุกอีกบ่
โดย
ให้เก็บหอยมาสาวใบนี่
ห้อยคอยได้เจ้ายาได้เจ้ายารักห้อยคอยได้
เอ้าไปถ่ายยังนี่บ่บอด
แต่บ่บดได้นะ
ที่นอน
เออ
โอ้หอยจุ๊บ
ฮัด เบิ่งคอยเฮ็ดนี่
ถ่ายมันจบคลิปก่อน
โอ้ยมันหมดแล้วนะ
ถ่ายมันจบคลิปก่อนเลย
โอ้ยบ่เป็นเนาะ
ดิพดละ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 พดแล้วบาทนี่
ตะเบินประตะเบินเยงเธอแต่งอีน้องลา
เมื่อยบ่ไอ้ว่าได้เฮ็ดตะลีเอาแบบนี้นะ
ไอ บรูจำลา จนสุภามาลา
กันเมื่อยก็บอกกันเมื่อยว่าเออข่อยขี้ข้านเฮ็ดตะลีเอาแล้วล่ะ บอกรถเนาะ
เดี๋ยวนี้หันทั้งบ่โอว่า เรา อย่าละเมื่อยเนาะ
อย่าละเมื่อย
อย่าละเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ฮักเอ้ยฮักสมัครเอ้ยน้าน้องนี่
ผมมีคำว่านั่งมอนเปียกได้พอให้ได้ฝนตก
อายนี่เป็นคนรู้
ถ้าบ่เอาเตียงเข้ามานี่ผมสิบ่ทำเปียกเอาเตียงเข้ามาในที่เป็นจังได๋บ่
ได้คือกัน
มีว่านั่งเนาะ
โอ้ก็เอาเตียงเข้ามาแล้วมันก็มีวันนั่งแล้ว
พ่อแพทย์บอกเขามาด้วยนี่
เป็นไว้นั่งคนเดียวว่า
อืม
ຂ້ອຍຢາກກິນກາເຟເດ້.
ເຮັດຫຍັງ ເຮັດໄປຊີ້ແຫຼະ.
ໃສ່ເສື້ອ
ສາວໃບໃສ່ເສື້ອບ່າວເທີດເຕັມຊຸດ ນຶກວ່າທະຫານ ຍ່າງມາເມື່ອກີ້ນີ້.
ເຈົ້າວ່າທະຫານບໍ່? ເຈົ້າເປັນທະຫານບໍ່?
ພໍ່
ຂອງແນວວ່າຂີ່ລົດຖີບໄປ ບັດມາບັດຍ່າງ ບັດໂສ້ງລາຍເສື້ອຂຽວ ໃຜຊິບໍ່ວ່າທະຫານ ແຖມບໍ່ໄດ້ມັດຜົມແນວນີ້ເດ້.
ຖ້າເພິ່ນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ ສອງນ້ອງ?
ເຮັດຫ້ອງນ້ຳ. ຕົກ ຝົນຕົກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພໍ່ແພດ ຢ່າແຂ່ງຝົນ ຢູ່ໃນເປັນໄຂ້.
ເປັນຫ່ວງແລ້ວບໍ່?
ພໍ່ແພດ.
ໂອ້ຍ
ໄປເອົາໄປຈູງແລ້ວນີ້.
ບໍ່.
ພໍ່ນ້ອງແຝດ ສາວໃບຮ້ອງເຂົ້າມາ.
ເອົາໄປປູນີ້ ນີ້ ເຂົ້າໄປນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ນີ້.
ໄປຫາມຕຽງມານະ. ໂອ້ ໄປ ເອົາໄປກິນລາບງົວນະ.
ເຮົ
າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າຄັບ.
ເຈົ້າເອີ້ນແມ່ໝູ່ເຈົ້າພໍ່ແພດນະ.
ບໍ່ເອີ້ນໄດ໋ ຂ້ອຍ ເຈົ້າເປັນຫ່ວງລາວ ເຈົ້າກໍເອີ້ນຕິ.
ພໍ່ແພດ ເຂົ້າມາຢູ່ນີ້.
ໂອ້ຍ
ນີ້ເຂົ້າມາຢູ່ນີ້.
ເປັນຫ່ວງຂ້ອຍບໍ່?
ເອີ.
ເຂົ້າຢູ່ ເຈົ້າເປັນຫ່ວງຂ້ອຍ.
ເອົາໝອນນຶກວ່າເຂົ້າກໍໄດ້.
ຢ່າເຕະອອກພໍ່ແພດໄດ໋.
ໄປອ້ອຍແລ້ວບໍ່ດູພໍ່ແພດ.
ຄ່ະ ໝໍໜຶ່ງປຶ້ງງຶ້ງເລີຍ
ເອົາ ສາດກະໝອນນີ້
ໂພນ ໂພນ ປູຢູ່ໂພນ
ປູແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເອີ ປູທັບໂລດ ອັນນັ້ນນະ ໂຕສີຂາວນະ.
ບໍ່ປູ ບໍ່ປູ
ເດືອນໜຶ່ງປຶ້ງງຶ້ງງຶ້ງ ເຂົາວ່າເດືອນສອງປອງງອງ ເອີຍ ເດືອນສາມມາມາເປກ ເດືອນສີ່ເລລີກະແລ ເດືອນຫ້າປາຕົ້ນເດີ ເດືອນຫົກຕົກໃຈ ເດືອນເຈັດຕີນເປັດ ເດືອນແປດກະແປັດກັບກ້ວຍ ເຈົ້າເວົ້າ ເດືອນ 10 ຕອດໜຶ່ງ.
ດຽວໄປປູນະ ບໍ່ແມ່ນຫາມນະ ອອກມາໄປ ຫາມຕຽງກ່ອນ ໄປ ໄປຫາມຕຽງແລ້ວໄປ ເກັບອັນມີຄ່າໂທລະສັບຕິ.
ແມ່ນ.
ງ່າຍໄດ້ສາ ຂ້ອຍຊິໄປຫາ ຂ້ອຍຊິແບກນະຜູ້ດຽວຂ້ອຍນະ.
ຫາມເອົາ ຫາມເອົາພໍ່ແພດ.
ສົມມຸດວ່າຕີມວຍເຈົ້າແພ້ບໍ່ຊັ້ນນີ້?
ໄດ້ສູ້ໃຜໄດ້ ໄດ້ເຈັບແຂນນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ນັບແລ້ວ ຂີ່ຄໍກັນມາ ຖ້າບໍ່ຂີ່ຄໍແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ຮັບ ຕ້ອງຂີ່ຄໍກັນມາ.
ຜູ້ໜຶ່ງກໍໜັກ ຜູ້ໜຶ່ງກໍຈະຕົກເນາະ. ເອີ ແລ້ວກໍພາຍກໍກ່ອນບໍ່?
ເອີ ຈະໄດ້ຂີ່ຄໍກັນມາເດ້.
ບໍ່ທຳມະດາ ໃຫ້ຂີ່ຄໍກັນມາໂລດ.
ເຮັດຊົກມວຍໃນນ້ຳແຫຼະເນາະ ໝໍໄດ້ຕົກແລ້ວນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຄວາມເກັ່ງນະ ກ່ຽວກັບຄວາມແຮງ ໃຜຊົງຕົວໄດ້ແລ້ວມັນເກັ່ງ.
ໃຜວ່າບໍ່ຕຳຊຸມຂ້ອຍກັບເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າວ່າຊຸມຂ້ອຍບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ແຊບບໍ່ຊຸມເຈົ້າ?
ບໍ່ແຊບ ບໍ່ແຊບເທົ່າເຂົາດອກ.
ໂດຍ.
ແຕ່ມື້ນັ້ນ ມື້ນີ້ຂ້ອຍມານັ້ນຝົນຕົກ ເຈົ້າວ່າບໍ່ຕົກ ແບບນີ້ແລ້ວຝົນຕົກນະ ຝົນຕົກຢູ່ທົ່ວຟ້າເນາະ ບ່າວບອດ ບໍ່ຕົກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼມານີ້ມັນໄຫຼຄືນ ອັນນີ້
ໄປ ໄປ ພໍ່ແພດຫາຕຽງປ້າກ່ອນຈະປຽກ ກ່ອນຕຽງຈະປຽກໄປ.
ປ້າ ປ້າ ເອົາອັນ ຫຼົບກ້ອງ ຫຼົບກ້ອງ.
ຕຽງປຽກເລີຍຊິຍາກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໄປ ພໍ່ແພດ
ໄປ ຫຼົບກ້ອງ ຫຼົບກ້ອງ ເອົາກ້ອງ.
ໂອເຄ.
ນີ້ໄອ້ບອດ ຝົນຕົກແຮງດິ ນີ້ ພໍ່ແພດຖ່າຍເອົາຜ້າ.
ປຽກແລ້ວເຕີພີ່ນ້ອງ.
ກ້ອງໃຫ້ຖ່າຍເອົາຜ້າໄວ້ຂ້ອຍ.
ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວລີຊິຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເປັນການເສຍເວລາເນາະ. ເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.